เกมที่นานๆทีเนี่ยจะออกครั้งนะครับสำหรับเกมแนวสไตล์อวกาศหรือว่าแนว Sci Fi นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมแนวสไตล์แนวนี้เนี่ยในแต่ละปีเนี่ยออกมาน้อยมากๆ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยก็จะมีการอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมเก่าก็ในคลิปนี้นะครับก็จะมีทั้งเกมเก่าแล้วก็เกมใหม่ที่ผสมปนเปกันไปด้วยนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบแนวอวกาศหรือว่ามองหาเกมแนวสไตล์แนวนี้อยู่เนี่ยก็ห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับก่อนที่เราเนี่ยจะไปดูกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์เพื่อได้แบ่งปันคลิปนี้ให้กับเพื่อนๆหรือว่าใครที่อยากจะกดสนับสนุนผมเนี่ยก็สามารถกดสนับสนุนได้ที่การกดสมัครสมาชิกการกด Super Thanks หรือว่าจะเป็นการดูคลิปนี้ให้จบก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนผมกันที่เรียบร้อยแล้วเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเลยกันนะครับไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่า ไปดูกันเลย เกมต่อมาที่เป็นเกมแนวแก้ไขปริศนากันบ้างนะครับอย่างเกมที่มีชื่อว่า Machinika Atlas นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้เป็นเกมภาคต่อนะก็เป็นเกมแนวแก้ไขปริศนาที่จะอยู่ในธีมแนว Sci Fi หน่อยๆนะครับซึ่งเนื้อเรื่องภายในเกมนี้เนี่ยเหมือนเขาว่าเราเนี่ยติดอยู่ในยานอวกาศของเอเลี่ยนนะครับแล้วเราเนี่ยจะต้องหาทางออกจากที่นั่นให้ได้ซึ่งในการหาทางออกเนี่ยต้องบอกเลยว่ามีปริศนาให้เราได้แก้ไขกันค่อนข้างเยอะมากมายแล้วก็ปริศนาภายในเกมนี้ค่อนข้างจะหินมากๆเลยนะครับยากพอสมควรนะแต่ว่ากราฟิกของเขาเนี่ยเขาทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมแก้ไขปริศนาหรือว่ามองหาเกมแนวแก้ไขปริศนาน่าเล่นอยู่เนี่ยก็ต้องมาลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะครับเอาชีวิตรอดบนอวกาศกันบ้างนะครับแล้วก็เป็นเกมที่เล่นสนุกเล่นเพลินๆและไม่เล่นชิวๆได้นะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Space Squad Survival สำหรับตัวเกมนี้นะครับเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นผู้บัญชาการยานอวกาศนะครับที่เราเนี่ยจะต้องออกไปสำรวจดาวต่างๆนะครับเพื่อเก็บทรัพยากรแล้วก็รวมไปถึงการปกป้องยานของเราไม่ให้ตัวของเหล่าเอเลี่ยนนะครับมายึดครองด้วยเช่นเดียวกันนะครับเราเนี่ยยังสามารถอัปเกรดยานอวกาศของเราให้มีความแข็งแกร่งเพิ่มมากขึ้นแล้วก็รวมไปถึงการเพิ่มลูกเรือของเรานะครับไปช่วยงานในการเก็บกู้ทรัพยากรต่างๆได้ด้วยเช่นเดียวกันตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีหลากหลายด่านให้เราได้ไปเลือกเล่นกันด้วยระหว่างการไปเยือนดาวเคราะห์ต่างๆเนี่ยในดาวเคราะห์เนี่ยมันก็จะมีพวกเหล่าเอเลี่ยนเนี่ยเขาอยู่นะครับเราเนี่ยอาจจะต้องสู้กับเขาก็ได้เช่นเดียวกันกราฟิกภายในเกมนี้นะครับจะเป็นกราฟิกแนว 2D นะครับแล้วก็ภาพมุมมองในการเล่นจะเป็นภาพมองด้านข้างสำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะเกมที่เป็นเกมผจญภัยบนอวกาศกันบ้างที่อยู่ในแบบธีม Sci Fi กันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Foundation นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัว Foundation เนี่ยจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะได้รับบทเป็น คนที่แบบดาวล่มสลายแล้วเราเนี่ยจะต้องเอาชีวิตรอดอยู่รอดในอวกาศให้ได้ ซึ่งเราเนี่ยจะต้องพัฒนายานของเราให้มีความสามารถที่เก่งขึ้น แล้วก็เราเนี่ยยังสามารถหาทรัพยากรบนดาวอื่นๆได้ด้วยด้วยการจัดทีมของตัวละครนะครับ ตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นเกมที่ผสมผสานเกมผจญภัย แล้วก็ผสมผสานเกมแบบ turn-based แบบ real-time เข้าไปด้วยนะครับ มีระบบการจัดทีมด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีภารกิจมากมายให้เราได้เล่นนอกเหนือจากการไปหาของนะครับ ก็จะเป็นการเข้าร่วมสงคราม การไปยึดดาวต่างๆ ก็มีเหมือนกัน กราฟิกภายในตัวเกมเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่อยากจะเล่นแนวสไตล์แบบสงคราม Sci Fi แนวสไตล์ยานรบธีมอวกาศอยู่ เกมนี้ตอบโจทย์ มากๆเลยทีเดียวนั่นเองนะฮะ เกมที่ท่องอวกาศแล้วก็เอาชีวิตรอดในอวกาศ แล้วก็บริหารจัดการกองยานของเรากันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Space Crew นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัว Space Crew เนี่ยจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นกัปตันที่เราเนี่ยจะต้องนำกองยานของเราเนี่ยไปผจญภัยในอวกาศนะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยมันก็จะมี quest ให้เราได้เล่นกันเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น quest ที่จะไปเยือนดวงดาวต่างๆ หรือว่า quest ที่เราเนี่ยจะต้องต่อสู้กับยานอวกาศอื่นๆ ก็มีเหมือนกัน แล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีการบริหารจัดการลูกเรือของเรา ไม่ว่าจะเป็นลูกเรือที่สามารถยิงปืนได้ขับได้ซ่อมได้ก็แล้วแต่ว่าเราเนี่ยจะเลือกมาเล่นกันนะครับ แล้วก็ยานของเราเนี่ยยังสามารถอัปเกรดอาวุธต่างๆ ได้ด้วย แล้วก็ระบบต่างๆ ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ตัวเกมเนี่ยค่อนข้างจะเปิดโอกาสให้ผู้เล่นเนี่ยได้เล่นแบบอิสระเราเนี่ยสามารถไปไหนก็ได้ตามใจเราได้เลยทีเดียวนะครับ ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็ระบบตัวเกมค่อนข้างจะเล่นสนุกเล่นเพลินๆได้นะสำหรับใครที่อยากจะลองเล่นเกมนี้อยู่นะครับก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะครับเกม PC ที่ port ออกมามือถือกันบ้างแล้วก็เป็นแนวอินดี้แล้วก็เป็นแนวชิลๆเล่นกันบ้างนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Mars Base นั่นเองนะครับสำหรับเกม Mars Base นะครับจะเป็นเกมแนวที่เราเนี่ยจะต้องมาตั้งอาณานิคมบนดาวอังคารแล้วก็ตัวเกมจะมีอะไรต่างๆให้เราเลือกเล่นกันค่อนข้างเยอะแยะมากมายก็อย่างเช่นการเล่นตามเนื้อเรื่อง การปลูกผักทำฟาร์ม การสร้างอาณานิคมต่างๆ อย่างเช่นการสร้างศูนย์วิจัยต่างๆ แผงโซล่าต่างๆ ตึกราบ้านช่องต่างเราก็ต้องสร้างเหมือนกันแม้กระทั่งตัวของปลูกผักทำฟาร์มเองเราก็ต้องทำตัวเกมยังสามารถมี quest ไปลง dungeon บนดาวอังคารก็มีเหมือนกันนะครับเนาะแล้วก็ตัวเกมเนี่ยก็ถือว่าเป็นเกมหนึ่งที่มันจะมีระบบเยอะ แล้วก็เกมเนี่ยค่อนข้างจะมีความสนุกมากๆเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมที่เป็นภาพออกแนว pixel art ไม่กินสเปคด้วย แต่ว่าเกมนี้เป็นเกมเสียตังค์นะครับใครที่ต้องการที่อยากเล่นเนี่ยก็สามารถไปซื้อกันได้ ใครที่ยังไม่ซื้อนะครับก็ต้องรอมันลดราคาก่อนนะครับค่อยซื้อก็ได้เหมือนกันนะครับก็ถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่ค่อนข้างจะมีความสนุกแล้วก็มีความน่ารักภายในตัวอยู่แล้วนั่นเองนะครับใครที่ชื่นชอบไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับเกมแนวอยู่ในธีมอวกาศกันบ้างนะครับอย่างเกมที่มีชื่อว่า Star Sky นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวท่องอวกาศ แล้วก็สามารถไปในดาวต่างๆ ได้ ซึ่งตัวเกมเนี่ยค่อนข้างที่ทำออกมาคล้ายตัวของ No Man's Sky บน PC เลยนะครับ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดนะครับที่เราเนี่ยจะต้องไปหาทรัพยากร craft ของหรือว่าจะไป craft item ก็ได้ หรือว่าจะไปผจญภัยตามดาวต่างๆ ก็ได้เหมือนกันแล้วก็แต่ละดาวก็จะมีสิ่งมีชีวิตที่แตกต่างกันไป บางดาวเนี่ยอาจจะเป็นตัวของสิ่งมีชีวิตที่เป็นคนเหมือนเรา หรือว่าบางตัวอาจจะเป็นตัวอื่น หรือว่าบางตัวอาจจะเป็น monster ให้เราได้ไปฆ่ากันก็ได้เหมือนกันนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างทำออกมาได้ดีแล้วก็เป็น Open World ที่น่าจะแปลกใหม่ในมือถือมากๆเลย ใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปเล่นกันได้แต่ว่าตัวเกมนี้เป็นเกมเสียตังค์นะครับใครที่ชื่นชอบก็สามารถไปซื้อกันได้ภาพกราฟิกนะครับเป็นภาพกราฟิกที่สวยงามมากๆกินสเปคโคตรๆเลยแหละนะอย่างเกมที่มีชื่อว่า Warframe นะครับเกมเนี่ยมันจะอยู่ในธีมแนว Sci Fi Sci Fi หน่อยเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นนินจาอวกาศที่เราเนี่ยจะเล่นตามภารกิจเล่นตามเนื้อเรื่องเล่นตามด่านไปเรื่อยๆ ซึ่งตัวเกมเนี่ยเพิ่งเปิดให้บริการในมือถือ แต่ว่าบน PC เนี่ยเปิดให้บริการนานแล้วนะครับ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นเกมแนว MMORPG นะครับ เล่นเป็นแบบ Open World ทำตามภารกิจทำตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ตัวเกมมันสามารถเล่น co-op เล่นกับเพื่อนได้เหมือนกัน ตัวเกมก็จะมีความบู๊ล้างผลาญมากๆแล้วก็อาวุธต่างๆเนี่ยเราเนี่ยสามารถปรับแต่งได้ตามที่เราต้องการได้เลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับเกมนี้เปิดให้แล้วแต่ว่าเปิดให้ในฝั่ง Store Apple นะครับก็สำหรับใครที่อยู่ฝั่ง Android เนี่ยก็ยังไม่มีให้โหลดนั่นเองนะครับ PC ที่ลงให้บนมือถือกันอีกนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Monolith นะครับสำหรับตัวเกม Monolith เนี่ยจะเป็นเกมแนวผจญภัยที่เราเนี่ยจะขับยานตกบนดาวแห่งหนึ่งที่เราไม่รู้จักแล้วเราเนี่ยจะต้องหาทางกลับบ้านให้ได้ ตัวเกมเป็นเกมแนว Click and Point แก้ไขปริศนาผจญภัยนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยเขาจะทำออกมาได้ค่อนข้างจะดีมากทั้งด้านกราฟิกเนื้อเรื่อง แล้วก็รวมไปถึงเสียงพากย์ก็คือทำออกมาได้ดีกราฟิกสวยมากๆเลยนะครับมือถือสเปคต่ำก็สามารถเล่นได้นะตัวเกมอาจจะไม่ได้กินสเปคอะไรขนาดนั้น เกมนี้นะครับเป็นเกมเสียตังค์เนาะอาจจะมีราคาที่สูงอยู่ แต่ว่าสำหรับใครที่จะเล่นหรือว่าจะซื้อจริงๆเนี่ยต้องบอกเลยว่าคุ้มมากๆเพราะว่าตัวเกมเนี่ยมีเนื้อเรื่องที่กินใจสำหรับใครที่จะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับอย่างเกมที่มีชื่อว่า EVE Galaxy Conquest นะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนววางแผนกลยุทธ์บริหารจัดการฐานทัพบนอวกาศที่เราเนี่ยจะต้องสร้างฐานทัพให้ใหญ่ แล้วก็นำไปสู้กับศัตรูให้ได้นะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีการแบ่งสรรปันส่วนของทรัพยากรต่างๆ เพื่อสร้างอุปกรณ์ต่างๆ เทคโนโลยีต่างๆ ยานอวกาศต่างๆ รวมไปถึงยานรบต่างๆ ได้ค่อนข้างเยอะ ซึ่งตัวเกมเนี่ยระบบมันเยอะในการบริหารจัดการมากๆนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบแนวบริหารจัดการอยู่แล้ว เกมนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะครับแล้วก็ตัวเกมนี้ยังสามารถไปบุกศัตรูหรือว่านำเหล่ากองยานเนี่ยไปบุกชาวบ้านได้ด้วยเหมือนกันนะฮะแล้วก็ภาพภายในเกมเนี่ยค่อนข้างสวยงาม มากๆเลยนะมือถือสเปคต่ำอาจจะมีการหน่วงเล็กน้อยนะครับในระหว่างการเล่นด้วยเนาะก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแนวสร้างผสมแนวตะลุยอวกาศอยู่แล้วเนี่ยก็คือต้องห้ามพลาดเกมนี้เลยนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Space Flight Simulator นะครับตัวเกมนี้จะเป็นเกมที่ให้เราเนี่ยสร้างยานอวกาศไปสู่ดาวต่างๆนะครับขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมว่าเราเนี่ยจะปรับแต่งยานอย่างไรเหมาะสมกับสถานที่ที่เราจะไปนั่นเองนะครับตัวเกมเป็นเกมที่เล่นง่ายๆเล่นชิวๆแต่ว่ามันก็จะมีการวิเคราะห์ความเร็ววิเคราะห์การเบรกวิเคราะห์การไปสู่จุดหมายให้ได้นั่นเองนะครับเป็นเกมที่ว่าจะเล่นสนุกเล่นเพลินได้เลยทีเดียวกราฟิกไม่ได้สวยงามแต่ว่าเน้นในทาง gameplay ส่วนใหญ่นะครับใครต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นั่นเองนะเกมต่อมาอย่างเกมที่มีชื่อว่า Pixel Starship นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกม Pixel Starship นะครับจะเป็นเกมจำลองสถานการณ์เป็นนักบินอวกาศแล้วก็เราเนี่ยจะได้บริหารจัดการยานอวกาศของเราที่จะโคจรหรือว่าที่จะไปท่องโลกไปท่องสำรวจในอวกาศนั่นเองนะครับตัวเกมเนี่ยเล่นไม่ยากนะครับแค่บินไปเรื่อยๆก็จะไปเจอพวกศัตรูต่างๆที่จะมาคอยทำร้ายเราแล้วก็เราเนี่ยจะต้องต่อสู้กับศัตรูด้วยแล้วก็ตัวเกมนี้สามารถบริหารจัดการห้องต่างๆได้ด้วยแล้วก็ห้องต่างๆก็จะมีความสามารถที่ทำให้ยานของเราเนี่ยเก่งขึ้นด้วยนะครับขึ้นอยู่ว่าเราเนี่ยจะอัปเกรดอะไรก่อนด้วยแล้วก็ตัวเกมก็จะมีระบบลูกเรือที่เราเนี่ยสามารถเพิ่มเข้ามาได้นะครับแล้วก็สามารถเพิ่มอาวุธนะครับสามารถเพิ่มทรัพยากรมาได้เช่นเดียวกันนะครับก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เล่นสนุกเล่นเพลินๆได้ใครที่ชื่นชอบเล่นเกมบริหารอยู่แล้วก็เกมนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะครับ Terra Genesis นะครับสำหรับตัวเกม Terra Genesis นะครับจะเป็นเกมแนวสร้างเมืองวางแผนเมืองแต่ว่าเราเนี่ยจะไปสร้างเมืองบนดาวอังคารนะครับซึ่งเกมเนี่ยก็อาจจะแตกต่างจากเพื่อนเนาะส่วนใหญ่เกมสร้างเมืองจะอยู่ในโลกซะส่วนใหญ่แต่ว่าเกมนี้จะไปอยู่ในดาวอังคารซึ่งตัวเกมก็มีลูกเล่นอย่างต่างๆให้เราไปเลือกเล่นกันค่อนข้างเยอะนะครับอุปกรณ์ต่างๆก็มีให้เราไปเล่นกันก็ขึ้นอยู่การปลดล็อกเนาะแล้วก็จะวางแผนเมืองยังไงแล้วก็เราเนี่ยก็ต้องจัดสรรออกซิเจนน้ำหรือว่าอาหารให้แก่พลเมืองที่จะมาอยู่อาศัยในเมืองของเราด้วยนะครับภาพกราฟิกภายในเกมก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างจะดีนะครับภาพในการเล่นเกมนี้ก็สามารถปรับมุมมองได้ทั้งบุคคลที่3แล้วก็มุมมองมุมสูงนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นหรือว่าชื่นชอบเกมแนวสไตล์แนวนี้อยู่นะครับก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะครับผมเกมแนวระบายอารมณ์แล้วก็เป็นเกมแนวเล่นชิวๆเล่นเพลินๆกันอยู่นะครับสำหรับเกมนี้มีชื่อว่า Solar Smash นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนวทำลายดาวเคราะห์หรือว่าทำลายโลกนั่นเองซึ่งเราเนี่ยสามารถทำลายได้หลายๆแบบเราจะใช้อุปกรณ์ยิงเลเซอร์จะใช้ ตัวของอุกกาบาตตกใส่หรือว่าอุปกรณ์อื่นหรือว่าจะเป็นเจ้าแห่งอวกาศก็สามารถอัญเชิญมาทำลายโลกก็ได้เหมือนกันขึ้นอยู่กับผู้เล่นจะเล่นอย่างไรเนาะเป็นเกมที่ไม่มีอะไรมากเลยแค่เน้นทำลายส่วนใหญ่นะครับเนาะก็เป็นเกมหนึ่งที่เล่นสนุกเล่นเพลินแล้วก็ไม่ต้องคิดอะไรมากด้วยนะภาพกราฟิกก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีแล้วก็จะมีระบบตัวของดาวที่เราเนี่ยสามารถเลือกเล่นได้ตามที่เราต้องการนั่นเองนะเกมแนวตลุยดาวเคราะห์กันอีกนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Morphi นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะได้ระบบเป็นตัวละครตัวหนึ่งนะครับที่จะออกไปท่องอวกาศแล้วก็เราเนี่ยสามารถไปดาวไหนก็ได้ตามที่เราต้องการหรือว่าตามที่เกมเขากำหนดให้ส่วนใหญ่เกมเนี่ยมันจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะต้องไปอยู่ในดาวต่างๆเพื่อเก็บทรัพยากรต่างๆตัวเกมเนี่ยก็จะมีพวก NPC ต่างๆหรือว่าตัวของปีศาจต่างๆ monster ต่างๆที่เราไม่เคยเห็นมาเยอะแยะมากมายคือขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจะไปเจอดาวไหนแล้วก็แต่ละดาวก็จะมี quest ให้เราทำด้วยภาพกราฟิกตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นแนว polygon นะครับแล้วก็ภาพมองในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองบุคคลที่1นั่นเองนะครับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นั่นเองนะเกมภาคต่ออย่างเกมที่มีชื่อว่า Space Marshal 3 นั่นเองนะครับสำหรับเกมคาวบอยอวกาศภาคที่ 3 แล้วนะครับตัวเกมนี้ครับจะเป็นเกมแนวเนื้อเรื่องประจนภัยที่เรานี่จะไปตะลุยในอวกาศที่จะอยู่ในธีมคาวบอยผสมด้วยซึ่งเป็นเกมที่ค่อนข้างทำออกมาได้ดีแล้วก็คลาสสิกมากๆในคราวเดียวกันนะครับตัวเกมเนี่ยก็จะดำเนินตามเนื้อเรื่องเป็นภาคๆไปใครที่อยากดูจุดเริ่มต้นของเนื้อเรื่องก็สามารถย้อนไปเล่นภาคหนึ่งกันได้ตัวเกมเนี่ยมันจะให้เราทดลองเล่นก่อนค่อยจะซื้อ chapter ใหม่ๆในการเล่นนะครับท่านผู้ชมเนาะแล้วก็ตัวเกมเนี่ยค่อนข้างจะมีกราฟิกที่สวยงามอาวุธปืนต่างเราเนี่ยสามารถเลือกเล่นได้ตามที่เราต้องการได้เลยแล้วภาพกราฟิกที่มันสวยแล้วก็ภาพมองในการเล่นเนี่ยจะเป็นภาพมองมุมสูงนะครับใครต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นกันได้นะครับสามารถทดลองก่อนค่อยซื้อเกมนี้ก็ได้เลยนะครับเกมมันจะเป็นเกมแนวแอคชั่นผสมแนวรอบเลนด้วยนะเราก็มาอยู่สำหรับเกมแนวสร้างยานอวกาศแล้วก็ไปสู่ดาวต่างๆนะครับสำหรับเกมนี้มีชื่อว่า Space Frontier 2 นั่นเองนะครับเกมนี้เป็นเกมภาคที่ 2 กันที่เรียบร้อยแล้วสำหรับตัวเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่ไม่มีอะไรมากเลยแค่เราเนี่ยจะต้องสร้างยานอวกาศของเราแล้วก็พุ่งทะยานไปในดาวเคราะห์ต่างๆหรือว่าพูดง่ายๆก็คือจะต้องไปอยู่ในจุดสูงสุดให้ได้หรือว่าทำคะแนนให้เยอะที่สุดนั่นเองนะครับตัวเกมก็สามารถสร้างยานอวกาศได้ค่อนข้างเยอะแยะมากมายแล้วก็มีหลากหลายที่เราได้เลือกเล่นตัวเกมเนี่ยจะมีการกดตัวของ Perfect กด Point ด้วยนะเพื่อจะให้เราเนี่ยเล่นได้ง่ายเพิ่มมากขึ้นแล้วก็จะทำให้เครื่องยนต์ได้แรงเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับเป็นเกมที่เล่นสนุกสนุกเล่นเพลินๆได้แล้วก็กราฟิกที่มันมีความน่ารักอยู่ตัวอยู่แล้วใครต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นั่นเองนะอ่ะนะครับเราก็มาอยู่สำหรับเกมแนวสร้างสรรค์กันบ้างอย่างเกมที่มีชื่อว่า Sandbox in Space นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนวสร้างสรรค์ที่เราเนี่ยจะไปสร้างอารยธรรมนอกโลกนะครับตัวเกมเนี่ยไม่มีอะไรมากไม่มี quest ไม่มีอะไรเลยแค่เราเนี่ยจะต้องสามารถเสกคนได้เสก NPC ได้นะครับซึ่ง NPC ที่เราเสกเนี่ยมันก็จะมี ทั้งอยู่ใน Skibidi Toilet เกมที่เล่นชิวๆนะครับ เล่นเพลินได้ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยทีเดียวนะครับ ใครที่ต้องการจะเล่นแบบเล่นเกมแนวสไตล์แนวนี้อยู่ก็สามารถมาลองเล่นเกมนี้กันได้เลยนะครับ เกมแนวเอาชีวิตรอดบนอวกาศกันบ้างสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Space Survival นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะไปเอาชีวิตรอดบนอวกาศที่เราเนี่ยจะต้องอยู่ในยานนะครับมันอารมณ์คล้ายๆตัวของ Raft ที่อยู่ในเรือนั่นเองนะครับที่เราเนี่ยจะต้องไปผจญภัยในดาวต่างๆ เพื่อเก็บทรัพยากรมาซ่อมยานของเรานั่นเองนะครับตัวเกมนะครับก็สามารถ craft ของได้นะครับ จะ craft อาวุธจะ craft ชุดเกราะหรือว่าจะ craft โต๊ะ craft หรือว่าเครื่องมือต่างๆก็ได้เหมือนกัน แล้วก็ดาวที่เราจะไปเราสามารถเลือกไปได้ตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ ภาพกราฟิกก็ถือว่าทำออกมาได้ดี ภาพมองในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมองมุมสูงนะครับ ใครต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เป็นเกมที่เล่นสนุกเล่นเพลินได้นั่นเองนะธีมแนว Survival กันบ้าง แล้วก็บวกผสมแนวอวกาศกันบ้างอย่างเกมที่มีชื่อว่า Space Star นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดที่อยู่บนอวกาศที่เราเนี่ยจะรับบทเป็นคนคนหนึ่งที่จะต้องอยู่รอดบนยานของเราให้ได้ ซึ่งยานของเราเนี่ยก็โดนอะไรสักอย่างเนี่ยที่ทำให้ยานของเราเนี่ยเสียหายขึ้นนะครับ เราเนี่ยก็ต้องหาทางซ่อมตัวของยานของเราให้ได้ แล้วก็ไปผจญภัยในแต่ละดาวด้วยเหมือนกันนะครับ แล้วก็ในแต่ละดาวก็จะมีพวก NPC หรือว่าพวกศัตรูต่างๆ ที่จะมาคอยทำร้ายเราด้วย แล้วก็ของต่างๆ ก็มีให้เราได้ไปค้นหาค่อนข้างเยอะแยะมากมายนะครับ กราฟิกตัวเกมเนี่ยมันก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเหมือนกัน แล้วก็ภาพมองในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมองมุมสูงนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบแนวสไตล์แนวเอาชีวิตรอดแล้วก็บวกผสมแนวอวกาศด้วยเนี่ยสามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับ เกมที่เป็นตำนานแล้วก็มีคนเล่นอยู่ตลอดกาลสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Clash of Star นะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้เป็นเกมเก่าที่ยังเปิดตัวให้เราได้เล่นอยู่นะครับเป็นเกมที่เราเนี่ยจะต้องจัดสร้างฐานทัพเพื่อไปแย่งชิงทรัพยากรกับศัตรูนะครับตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะต้องสร้างฐานทัพไปเรื่อยๆ แล้วก็เราเนี่ยยังสามารถส่งทหารของเราเนี่ยไปหาทรัพยากรเพิ่มเติมในสถานที่ต่างๆ หรือว่าบนกาแล็กซี่ต่างๆได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนงานภาพของเกมนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าเป็นงานภาพที่ไม่กินสเปคนะครับก็ถือว่าทำออกมาได้ดี แต่ว่าไม่ได้สวยอะไรมากมาย ยิ่งเราเล่นไปเยอะเท่าไหร่นะครับตัวฐานทัพของเราเนี่ยก็จะมีการขยายเพิ่มเติมขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็จะมีอาวุธที่ดีเพิ่มเติมให้กับกองยานของเราด้วยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับใครที่อยากจะลองเล่นเกมนี้อยู่เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะ โอเคนะครับ ก็เป็นบ้างสำหรับ 20 เกมแนวสไตล์อวกาศนะครับ ก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยได้ชื่นชอบคลิปนี้กันเนาะก็สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม